ก่อนการแข่งขัน ทุกวินาทีคือความกดดัน แต่มีกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่จะเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นพลังได้ วันนี้มี 2 เทคนิคจิตวิทยาการกีฬาที่นักกีฬาระดับโลกเลือกใช้ก่อนทำการแข่งขันกีฬา เพื่อช่วยลดความวิตกกังวลขณะลงสนามจริง
เทคนิคแรก Self-talk หรือการพูดคุยกับตัวเอง แค่เปลี่ยนความคิดเป็นคำพูดเชิงบวก สู้ให้เต็มที่ โฟกัสที่เกมตรงหน้า เพียงเท่านี้ พลังเชิงลบก็ถูกควบคุมให้อยู่ในมือเรา หรือแม้กระทั่งการวางแผนการเล่นล่วงหน้า และทบทวนกับตัวเอง นั่นก็คือการ Self-talk วันนี้จะเล่นยังไง จะใช้แผนการเล่นไหน เพื่อดึงคู่ต่อสู้มาเล่นในเกมของเรา เรามั่นใจในการเล่นรูปแบบไหนของเรา ช่วยเป็นพลังบวกให้กับตัวเอง และเป็นการควบคุมความตั้งใจของเรา ให้พร้อมไปสู้ในสนามแข่งขันจริง
เทคนิคต่อมา Imagery หรือการจินตนาภาพ หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยครั้ง เป็นวิธีการที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ที่จริงแล้วต้องใช้การฝึกฝนและความเข้าใจอย่างมาก เทคนิคนี้นักกีฬาจะหลับตาและสร้างภาพในใจ เห็นตัวเองเดินเข้าสนาม เห็นการเคลื่อนไหวทุกจังหวะ แม้กระทั่งวินาทีที่ตึงเครียดที่สุด มองให้เห็นถึงภาพสนามแข่งขันจริง คาดการณ์สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเชิงบวก สมองจะซ้อมล่วงหน้า เมื่อเจอของจริง เราพร้อมรับมือ แต่การจินตนาภาพในการเล่นกีฬา มีวิธีการจินตนาภาพ 2 แบบเลยนะ แบบแรกการมองเห็นภาพจากสายตาเรา เรียกว่า internal imagery และอีกแบบเป็นการมองเห็นตัวเองจากภายนอก หรือเรียกว่า external imagery เห็นไหมล่ะว่ามันลึกซึ้ง ติดไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำคลิปแยกเรื่องการจินตนาภาพให้ ใครอยากรู้ลึกรู้จริง ไปตามดูกันได้ที่ช่องเรา
ซึ่ง2เทคนิคนี้ทำอย่างเดียวว่าดีแล้ว ถ้าทำ2อย่างพร้อมกันบอกเลยว่าที่สุด ความวิตกกังวล ความกดดันของคุณจะหายไป มันจะช่วยทำให้คุณลดความตื่นเต้น ตื่นสนาม และพาคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง มีสมาธิกับเกมตรงหน้า เห็นภาพความตั้งใจที่ชัดเจน มีแต่พลังบวกที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณ
แต่นั่นแหละครับ การกีฬาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ทักษะเฉพาะของชนิดกีฬา หรือแม้กระทั่งการกินสำคัญที่สุดก็คงเรื่องของการฝึกสภาพจิตใจที่หลายคนอาจมองข้าม ทุกๆ สิ่งเราควรเริ่มฝึกตั้งแต่ช่วงเวลาของการฝึกซ้อม เพื่อสร้างความคุ้นเคยและปรับวิธีการให้เข้ากับบุคคลนำไปใช้ในช่วงเวลาแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาให้ได้มากที่สุด เป็นไงกันบ้างครับ นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มของจิตวิทยาการกีฬา คลิปหน้าจะมีเทคนิคใหม่อะไรต้องรอติดตามครับ ยังไม่หมดครับ อยากจะฝากหนึ่งคำคมไปถึงน้องๆนักกีฬา ใจที่มั่นคง ชนะทุกความกังวลครับ สู้ๆครับ เชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ